Can't roam the town unless you're by my side. Come on, come on. Gotta have you around, right here by my side. So where's my moonshine? So where's my moonshine?
สวัสดีค่ะทุกคนก็มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพิ่งมีเจ้าสกุชชี่ตัวใหม่มารีวิวให้ดูค่ะ รับรองทุกคนเห็นแล้วต้องว้าวเหมือนผึ้งแน่เลย เพราะว่าผึ้งเห็นแล้วผึ้งก็แบบอุ้ยอยากรีวิวให้ดูแล้วมันเป็นอะไรที่น่ารักมากนะคะ ก็ไม่พูดมากดีกว่ามาดูกันเลยหนึ่งสองสามนี่นะคะ เอาหันผิดด้านนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าสกุชชี่มินเนียนค่ะ เป็นกล้วยมินเนียนนะคะ ซึ่งมันมีความน่ารักมากค่ะทุกคนดูหน้าตาเขานะคะ หน้าก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นยิ้มนะคะ อันนี้เป็นหัวเราะนิดหน่อยหรือเปล่า อันนี้แต่งเองนะ ก็ทุกคนเขาเรียกว่าหน้าอะไรก็ช่วยบอกด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ จริงๆนะคะเพิ่งอยากจะบอกทุกคนว่า จริงๆนะเพิ่งอยากจะแต่งหน้ามินเนียนมากเลย แต่ว่าเพิ่งหาอุปกรณ์ไม่ทันนะคะงั้นเพิ่งขอเขียน เขียนเจ้าแว่นมินเนียนแล้วกันนะคะ เอาเป็นแว่นตาแล้วกันนะคะ คือเดี๋ยวดูก่อน โอเค ต้องเป็นแว่นตา คือจริงๆเราอยากให้หน้าเราอะทั้งหน้าแล้วก็ตัวเราเป็นสีเหลืองเลยนะ แต่เราหาอุปกรณ์ไม่ทันเลยค่ะ เราก็มาเขียนแว่นตาแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรารักมินเนียนนะคะ เป็นสาวกคนรักมินเนียนแล้วค่ะตอนนี้ โอเคไหม คือวาดรูปไม่สวยนะคะ เอาเลยนะ ก็ต้องมีมาตรงหูนะคะ อันนี้คืออายไลเนอร์นะ มีตรงหูนะคะ พอจะเป็นมินเนี่ยนได้ไหมคะทุกคน ก็ได้เท่านี้นะคะ ส่วนหน้าเหลืองหาไม่ได้นะคะ เอาหน้าดำของผึ้งไปก่อนดีกว่านะคะ ก็โอเค เรามาดูเจ้ามินเนี่ยนกันเลยดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวผึ้งจะทำการแกะแล้วนะคะ คือตื่นเต้นมาก หนึ่ง สอง สาม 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 แกะยากมากแป๊บนึงนะ อืม โอเค ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาดูเจ้าตัวแรกกันก่อนเลย ก็คือตาเขาก็จะใหญ่ๆนะคะ เหมือนผึ้งไหมอะ ไม่เหมือนเลยนะคะ แล้วปากเขาก็จะยิ้มนะคะ <laughs> ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะ ที่เป็นกระดาษนะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นที่สีกับตัวเลยนะ อันนี้เป็นกระดาษนะคะ สามารถแกะออกได้นะ เป็นเหมือนแพ็กเกจเขานะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนว่า Minion I love เดี๋ยวอ่านก่อน I love Nobiru Banana นะคะ I love Nobiru Banana นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วข้างหน้าก็ จะมีคำนะคะ เขียนว่า Minion นะคะ เห็นชัดไหม เป็นแบบนี้เลยนะคะ เฮ้ย มันมีความ อุ๊ย ทุกคน เฮ้ย เราบีบตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวกระดาษมันยับ มีความสโลว์ด้วยนะคะ มันเหมือนกล้วยยืดนะคะ คือถ้าแกะออกมามันต้องยืดได้แน่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อุ๊ย ขนาดมันก็ใหญ่นะ ดูดิ ประมาณนี้ได้เลยอ่ะ ก็หน้าผึ้งก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ เอาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ปากก็จะอ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็มีจุดๆๆๆๆข้างบนนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อเหมือน เหมือนตารางเนี้ยค่ะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ลืมบอกไปว่าเขาเขียนว่า ที เอ็ม T and ที เอ็ม and Union นะคะ เห็นชัดไหม ที เอ็ม and Union นะคะ แล้วก็ข้างล่างเขียนว่า Minion I love Nobiru นะคะ อ่า บานาน่าเหมือนกันนะคะ ก็มันมีความน่ารักมากๆเลย แล้วก็ข้างหลังก็จะมีรอยเหมือนกล้วย กล้วยที่มันจะเริ่มช้ำแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลย สวยงามใช่ไหมทุกคน มินเนี่ยน บีบให้ดูใหม่นะ เฮ้ย มันมีความตลก อุ้ย เสียงด้วย ดูดิ ได้ยินเสียงไหม เนี่ย อุ้ย มีความสวยงามอ่ะ ชอบมากเลย ไม่มีกลิ่นอะไรนะคะ ก็ขนาดเท่ากันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่ประมาณสุกกำลังดีนะคะ อันนี้เริ่มงอมแล้วนะคะ ดูได้ มีความน่ารักมากเลยมินเนี่ยนอะทุกคน อุ้ย เพิ่งตอนนี้เพิ่งชอบมินเนี่ยนมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเพื่อจะให้เพิ่มบรรยากาศมินเนี่ยนขอไปเอาตุ๊กตามินเนี่ยนมาไว้ข้างหลังก่อนนะคะแล้วนะคะ โอเคเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ตัว ตัว อันนี้ตัวนี้ดูแล้วเนาะ ตัวต่อไปนั่นก็คือเจ้าตัวที่มันเป็นหน้าเศร้าๆนะคะ นี่อันนี้ไม่เศร้านะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นอ้าปากโหวเหมือนหน้ามึนงงง่วงนอนหรือเปล่า นี่คือหน้าอะไรอ่ะ ทุกคนช่วยกันตั้งหน้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ ของเขาก็จะเป็นเสื้อขาวดำเหมือนเดิมนะคะ ข้างล่างก็จะมีแพ็กเกจที่เขียนว่ามินเนี่ยนเหมือนเดิม ข้างหลังก็จะเขียนว่า ที เอ็ม and ที เอ็ม and Uni นะคะ ไม่ใช่มินเนี่ยนนะ แล้วก็มินเนี่ยน I love Nobiru Banana นะคะ ก็มีความน่ารักนะคะ บีบให้ดูก่อน อันนี้มีความ slow ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นกล้วยช้ำๆเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่หน้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเคเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะ เจ้ามินเนี่ยนหน้าบึ้งค่ะ คือหน้าแบบไม่รับอารมณ์มากนะคะ ตรงปลายนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตา แล้วก็แบบทำปากแบบหน้าบึ้งมาก บูดบึ้งมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อสีฟ้านะคะ ก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนโลโก้หรือเปล่า แล้วข้างล่างนี่ก็เป็นสติกเกอร์มินเนี่ยนเหมือนเดิมนะคะ ข้างหลังก็เขียนว่า ที เอ็ม and Uni นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบนี้เลยทุกคน คือมีความ slow เหมือนกันนะ ปลายกล้วยก็จะเป็นสีเขียวๆอยู่นะ คือกำลังสุกพอดีหรือเปล่า ใครชอบกินกล้วยบ้างขอเสียงหน่อย ส่วนผึ้งไม่ชอบกินนะคะ ชอบเล่นมากกว่าค่ะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวกันเลย ดูดิ โอเค ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป หมดแล้วเหรอ คือหน้ามันซ้ำกันอีกสองอันเนี่ย อีกสองอันก็เป็นหน้ายิ้มนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นหน้าไม่เศร้าหน้าธรรมดานะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อุ๊ยอุ๊ยมันถือไม่ได้ทุกคนค่ะ จากนั้นก็ อุ๊ยหล่นค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ เมื่อกี้ไปเก็บของที่หล่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทำการแกะให้ดูอันนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะยืดให้ดูนะว่ามันมีความสามารถยืดได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะ แคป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 ค่ะแคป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 นะคะ อ่าแป๊บนึงนะคะ อะไรวะ เดี๋ยวจะได้แล้วแป๊บนึงนะคะทุกคน คือมันม้วนมาแบบได้หนักหน่วงมาก คือเขาไม่อยากให้เราแกะหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ต้องทำการ โอเค จะออกมาแล้ว ได้แล้วนะคะ อุ้ยมีความ เฮ้ย มันเหมือนกำมะหยี่ทุกคน มันมีความ มันไม่ใช่เหมือนอันทั่วไป มันจะเหมือนรู้สึกว่าเหมือนจับกำมะหยี่อะค่ะ อุ้ย มันจะมีอะไรอยู่ข้างในนิดหน่อยแบบ อุ้ย ฟินค่ะ ยืดได้ไหม ลองยืดนะ ว้าว ยืดได้ ก็ไม่เหม็นนะคะ กลิ่นธรรมดา อุ้ย สนุกค่ะทุกคน ดูดิ อืม ถ้ามันดีดมาโดนหน้าคือจะบอกว่าขอบอกว่าตัวเองโง่มากนะ หนึ่ง สอง อุ๊ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวกลัวโดนหน้าอีกรอบนะคะ วันนั้นแกะกล่องโดนหน้าไปรอบนึงแล้ว โดนมินเนี่ยนอีกรอบ รับรองแม่ง มันต้องเป็นรอยฝากไว้นานแน่เลย หนึ่ง สอง อืม อุ้ยยืดได้เยอะมากนะคะ อืม โอ้ย เหมือนหนังกระติกเลยค่ะทุกคน อุ้ยมันมีความน่ารักมากนะคะ ก็นี่เลยนะคะ คือกล้วยมินเนี่ยนทั้งหมดนะคะ อุ้ยมันมีความสวยมากเลยดูดิ ผึ้งชอบมากเลย มัน มันเหมือนจับกำมะหยี่เลย แล้วมันน่ารักมากๆเลยทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ ผึ้งมารีวิวให้ดูนะคะ ทุกคนชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกดไลค์กดแชร์ผึ้งด้วยนะคะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ผึ้งกับเจ้ามินเนี่ยนนะคะ ทั้งหมดกี่หน้าเดี๋ยวดูหน้าก่อนนะ คือมันถือไม่ได้มันมีสองมืออะ คือมือสั่นมากแป๊บนึงนะ ฝากไว้ตรงนี้ได้ปะก็มีหน้าทั้งหมดประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน มีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ มีหน้าซ้ำกันประมาณ สองสาม อันนะคะ ก็วันนี้ผึ้งขอลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไลค์และแชร์เยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ บาบาบา บาบาบา